สวัสดีค่ะ อันนี้นะ สวาน้องโงเด้อพี่น้องเด้อ นี่มากินข้าวเช้านำเดียว กินข้าวเช้านำเดียวเด้อ นำย่าหนิงเด้อ ย่าหนิงกินข้าวกับสวาน้องโงมื้อเช้ามื้อแลงเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้เด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ สวาน้องโงบ่ได้เคยกินจักเทื่อได้ อันนี้นะ ปีละเทื่อได้กิน หากินยากแท้ กิโลละ 300 พุ้นเด้ น้องโงบ้านเฮา โงเขาได้ลุแล้วก็มาขายให้เมื่อคืนนี้ วิธีสวากะ เอาผักแพวเซอ หางผักเซอ ข้าวโคเซอ มะขิดโคเซอ น้ำปลาผงชูรสเซอ แซ่บ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว มันแซ่บนะกะโตน้องโงนั้น มักกะสา ฮะโกย อันนี้ก็มักกะสาแล้วนี่ ก็ฮะโกยแล้วนี่พี่น้องนี่ เป็นตาแซ่บแท้นี่ อาหารชาวบ้าน พอดามพอดี ไม่ได้กินง่ายๆ เด้อ อาหารชาวบ้านนี่ก็หากินยากอยู่เด้ น้องโงนี่ก็ แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำน้อง สวาน้องโงนำเดียวเด้อ สวัสดีค่ะ